ว่ายน้ำด้วยครับ สวยงามมากเลย มันเคลื่อนตัวได้ด้วยนะครับ ทำให้น้ำมีออกซิเจนด้วยนะเนี่ย
พ่อ ก็คือเขาทำแบบนี้พ่อ ดูดน้ำจากสระแล้วก็ปล่อยขึ้นมาข้างบน
ใช่
แล้วก็ดูดเรื่อยๆ
สร้างออกซิเจนให้กับน้ำนะปลาก็จะอยู่ได้ว่ามีออกซิเจนน้ำไม่เสีย น้ำไม่เน่า <coughs> ปลาก็เริ่มมากันอีกแล้ว <coughs> สวยงามทีเดียวครับ
เนี่ยค่ะ
นะ
ป่า
ปลามาแล้ว เหมือนดอกเห็ดเลยสวย โอ้ปลามาแล้วกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นมาแล้วโอ้ อันนี้แขกมาเพิ่มอีกแล้วนะครับอีก หนึ่งซุ้มละ สองซุ้มฝั่งนู้นอีก ซุ้มนู้นตอนนี้ยังนั่งอยู่คนเดียวอยู่นะครับ
นะ
แขก
ต้มยำเผ็ด
บรรยากาศสวยเลย เป็นศูนย์อาหารนะครับผม ของร้าน มีปลามากินอาหารนะ
รอหาตาย แม่บอกพรุ่งนี้กูก็ได้ไหม อยากกินนะ
สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยนะครับ กับธรรมชาติปลาเป็นฝูงเลย นู่นน้ำพุเรา <coughs> สวย มันเคลื่อนตัวลอยน้ำได้ อยู่ในระยะใกล้ๆรัศมีการเคลื่อนตัวนะครับ อันนี้มันเข้ามาหาผมเรื่อยๆแล้วน้ำพุ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ
อะไรคืออะไร
ดูปลามาแล้วปลามา มากินอาหาร
เอาแม่ไม่เอาเกลือไปไหน
เอา
เอา
ลมพัดแล้วสวยขึ้นอีกครับ เหมือนกับม่านน้ำกระดุกกระดิกได้ครับ มันโดนลม สวยทีเดียว
มันมีน้ำเยอะกว่า
มันมีน้ำไหม
อะไรนะเอากับแม่ดีกว่า
แล้วทำไมส้มมันมีน้ำ
ปลาก็มากินอาหารอยู่ใกล้ๆ
ภาษาอังกฤษมันอ่านว่า orange นะ
ทำไมส้มถึงมีน้ำ ชื่อมันก็ต้องเป็น water orange
Orange ไม่รู้
เป็นไหม
มันก็เก็บไม่อยู่
บรรยากาศคนเข้าร้านเยอะแล้วครับตอนนี้ เที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวพ่อจะพาไปเรียนครูมองน้องพึกอะ
เรียนอะไร
พริกด้วย
ครูมองเป็น
ครูมอง
นี่คืออะไร
หลายหลายคนเขาบอกครูมองเขาจะคณิตศาสตร์ พึกก็จะได้เก่งคณิตศาสตร์ได้เรียนแพทย์ด้วย
อะไร
กูมองมันคืออะไร
ครูมองเป็นนี่ไง
ไข่
ไอ้หลานพ่อไอ้ยอดชาติวิทย์เนี่ย แล้วก็หลานพี่พนมศิลป์อยู่โรงเรียนอะ
ก็เรียนอยู่โลเฮา
ก็เรียนครูมองตลอดเรียนเรียนตลอดพอจบม.ปลายเขาก็สอบเป็นแพทย์นี่เรียนแพทย์อยู่นะ
ก็เรียนอยู่ใช่ไหม แล้วเพิ่งพอไปเรียนอะคาเดมี่ฟุตบอลว่ะ
เอาพึกไปเรียนครูมองเตรียมเป็นแพทย์เลย
ไปไม่เลย กูมอง เรียนอะคาเดมี่นะ
สวยมากๆเลยครับผม นี่ครับ มันเคลื่อนตัวมาใกล้ผมแล้ว เมื่อก่อนมันอยู่เลยเสานั้นไปอีกนะครับ ตอนนี้มันมาแล้วเคลื่อนตัวเป็นวงกลม
เมื่อก่อนพ่อไม่เคยเห็นน้ำพุแบบนี้เลย
สวยไหมครับเพื่อนๆครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่าสวยหรือ เขาก็ทำง่ายๆนะก็จะเหมือนเป็นถังแล้วก็มีมอเตอร์ไดนาโมอยู่ข้างใน เอาเด็กๆมาแล้ว นอนตะข่าย ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ จากกันไปพร้อมกับน้ำตกสวยๆครับ สวัสดีครับผม